เอาเก้าอี้ลงข้างล่างเฉยๆยังไม่ต้องเก็บครับ เดี๋ยวจะเอาไปตามโต๊ะอีกนะ ลงข้างล่างเลยลงเออลงข้างล่างเลย โอเคนะครับ
อร่อยเนาะส้มตำเนี่ย
เอาผู้หญิงกวาดออกมาเลยนะครับเนาะแล้วตอนบ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ทำกิจกรรมแรลลี่นะครับ
จะบอกว่าแม่ค้าแซ่บใช่ไหมลูก
เอากวาดออกมาเลยนะครับ
ฮะ ฐานของครู
หาโต๊ะเอาจุดละสองโต๊ะครับจุดละสองโต๊ะ
อ๋อเพจไปเที่ยวกะเราไหมเนี่ยถามไปพวกนี้ได้
เอาจุดละสองเนาะมันมีโต๊ะพออยู่แล้ว
เพจสักสามเม็ด
จุดละสองนะเอาจุดละสองเลยคณิตศาสตร์อยู่ไหนคณิตศาสตร์อ่ะอยู่นี่ใช่ไหม
ฝั่งนี้อร่อยมาก
เอาจุดละสองจุดละสองเลย
ฝั่งนี้อร่อยมากเด็กบอกฝั่งนี้อร่อยกว่าฝั่งนู้น
เอาสลับกัน เอาสองตัวนี้มาอยู่นี่เอาสองตัวนี้มาอยู่นี่
อ๋อ
เพราะว่านั่นเดี๋ยวมันจะชนกันอันนี้มาอยู่ช่องนี้อ่า
เอาเสียงของน้องๆมา
นักเรียนขยับไปข้างหน้าอีกอย่าง
ได้น้องบอกอร่อยมากฝั่งนี้อร่อยมาก
อันนี้มันอยู่ไกลไป ขยับไปข้างหน้าอีกอ่าคณิตศาสตร์ขยับมาอยู่ช่องนี้ เดี๋ยวแกะป้ายมาให้ขยับออกไปนะครับ
เครื่องปรุงหมด
อันนี้มานะโอเค
ใช่
อ่ะชุดชุดนี้มาอยู่ตรงนี้เลยเอาเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนฐาน ฐานเครื่องบินพับเนี่ยกระดาษพับเนี่ยไปอยู่โน่นแล้วเอาคณิตศาสตร์มาเพราะไอ้โน่นมันต้องมีพื้นที่ในการเล่นนะครับนะส่วนอันนี้ขยับไปอีกอ่า.